นี่ผมห่างหายจากวงการ YouTube ไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ไหนลองดูสิ ก็ไม่นานเท่าไหร่นี่ แค่4 เดือนเอง ไม่นาน
กวนตีนขมับแม่ง
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับผม แล้วผมก็ต้องขอโทษที่ผมหายไปนานนานนานชีพหาย ไม่ว่าจะสอบทำงานโปรเจกต์หรือว่าขี้เกียจนั่งหมดไฟเป็นวัน ฉะนั้นก็ได้เวลาปฏิวัติตัวเอง ลงคลิปให้ถี่ขึ้น ก่อนที่ช่องจะร้างเป็นป่าช้าไป ผมก็ได้คิดถึงตอนที่เราเป็นเด็กหน่อย ก็คือตอนนั้นผมไม่มีตังค์แล้วผมก็ต้องไปหาเกมฟรีๆมาเล่น ซึ่งตอนนั้นก็จะมี 4399 เอย APK Pure เอยบลาบลาบลา อย่าไปหาโหลดนะ ไวรัสแดกเครื่องชิบหาย หากทุกคนได้เห็นชื่อคลิปแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าผมทำเกมอะไร ขอให้ทุกท่านพบกับเกม Minecraft ก๊อปเกรด A Pixel กัน 3D เกมในยามว่างของใครหลายคนที่ไม่มีตังค์ซื้อ Minecraft เล่น และคลิปนี้ผมจะเล่นเนื้อเรื่องของบทที่ 1 ให้ดู บท 2 บท 3เราตามมาที่หลังนะ หรืออาจจะทำรวบกันเลยก็ได้ และก่อนที่เราจะได้เล่นโหมดเนื้อเรื่อง เราก็ต้องเก็บ XP ครบ 35 XP ก่อน ซึ่งมันบังคับให้เราออนไลน์อะเนาะ ก็จัดไปวัยรุ่น
Oh my God!
ในที่สุดก็ได้เล่นโหมดเนื้อเรื่องสักที เกมนี้สามารถปรับระดับความยากได้ ไอเกมยิงเหลี่ยมๆเนี่ยแม่งจะขนาดไหนกันเชียววะ ถัดจากตรงนี้ไปไอเจ้าของช่องนี้ก็จะได้รู้ว่านรกจริงๆ แม่งเป็นยังไง เราก็มาเริ่มกันที่ด่านแรกก็คือด่านฟาร์มหรือว่าบ้านของเรา โดยฟาร์มของเรานั้นอยู่ใกล้กับเมืองบ็อกซิโก โดยขณะที่เรากำลังหลับอยู่ สัญชาตญาณหันของเราก็ได้ยินเสียงจากด้านนอกทำให้เราสะดุ้งตื่นขึ้น เราจึงต้องเตรียมอาวุธเพื่อป้องกันตัว และไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่หน้าบ้านของเรา สิ่งที่เราพบก็คือ เจอซอมบี้เดินทอดน่องเต้นสายย่ออยู่แถวบ้านของเรา ซอมบี้พวกนี้จ้องจะแดกสมองเราอย่างหิวกระหาย ในด่านแรกก็ได้มีมอน10ตัว โดยทุกตัวก็ได้เป็นซอมบี้ บางทีก็มาเป็นตัว บางทีก็ไม่มีหัว แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีหัวนะ รีบจัดการเพื่อไปด่านถัดไปดีกว่า เมื่อเราฆ่าซอมบี้ครบทุกตัวแล้ว บอสก็จะโผล่ขึ้นมา ซึ่งบอสของด่านแรกก็จะเป็นบอสง่ายๆ เป็นซอมบี้2หัวที่วิ่งเร็วกว่าซอมบี้ทั่วไปเท่านั้นเอง รีบยิงมันให้ตาย แล้วไปที่ด่าน2กันเลยดีกว่า โดยตัวนี้เนี่ยผมให้ระดับความยากไว้ที่ครึ่งกะโหลกพอ ก็มันเป็นบอสตัวแรกอะ ที่ตอนหลังมันจะแปลงกลายเป็น monster ในด่านแทน เราไปต่อที่ด่าน2กันเลยดีกว่า เมื่อเราสังหารตำรวจ2หัวเรียบร้อย เราก็จะได้ยินเสียงการขอความช่วยเหลือจากที่โบสถ์ เราจึงรีบบึ่งไปที่โบสถ์ทันที โดยมีความหวังอันน้อยนิดว่าจะมีคนที่นั่นรอดชีวิตสักหนึ่งคนก็ยังดี ในด่าน2นี้ก็ได้มีประเภทมอนเยอะมากขึ้น โดยตัวแรก นั่นแก๊สเหรอวะนะ หลังจากที่เราปราบแก๊สปลอมได้ เราก็จะเจอ skeleton จากจีนแดง ซอมบี้คลานที่พื้น แล้วก็แมงมุมเวอร์ชันเลี่ยงลิขสิทธิ์ slime เวอร์ชันเลี่ยงลิขสิทธิ์ก็มี หลังจากที่เราปราบผีเสร็จ บอสด่าน2ก็จะปรากฏขึ้น ขอเรียกมันว่าผีกูกูกูแล้วกัน บอกตามตรง บอสด่าน2เนี่ยอ่อนกว่าด่าน1เยอะเลย สำหรับความยากตัวนี้ ผมขอไม่ให้สักกะโหลก ก็มันง่ายเกินนะ ต่อมาเราก็มาถึงด่านที่3หรือด่าน city หลังจากที่เรารีบบึ่งมาที่โบสถ์เราก็พบว่ามันสายไปเสียแล้ว แต่ในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีอยู่ ที่ข้างๆศพนั้นเป็นแผนที่ไปที่เมือง ในเมืองนั้นมีฐานที่ตั้งของผู้อพยพอยู่ แล้วเราจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะรีบไปที่เมืองกันเลยดีกว่า Let's go ในเมืองนี้ก็ได้มี monster เพิ่มมานิดนึง ไม่ว่าจะเป็น หัวขยับได้ อีกาเหินเวหา กับตัวพ่นอ้วกที่น่ารำคาญชีพหาย และดูเหมือนว่าเราจะได้ตีแต่ monster ตัวเดิมๆ ขอตัดภาพไปที่บอสเลยแล้วกัน โดยบอสคราวนี้เนี่ยก็ได้เป็นตัวตำรวจ2หัว ที่วิ่งเร็วกว่าเดิม อึดกว่าเดิม เลือดเยอะชิบหาย กระสุนหมดแล้วแม่งก็ยังไม่ตาย ในที่สุดแม่งก็ตายสักที มึงอึดชิบหายเอาไปกระโหลกหนึ่งแล้วกัน หลังจากที่เล่นไปเรื่อยๆผมก็ตระหนักได้ว่าปืนเดิมแม่งเอาบอสไม่อยู่แล้ว แค่ซอมบี้ยังลำบากเลยชิบหาย ผมก็เลยได้มาซื้อปืนใหม่เป็นปืนที่ชื่อว่า เลทวิน หลังซื้อก็อัพสักหน่อยแล้วก็ไปกันต่อ ด่านที่ 4 โรงพยาบาล หลังจากที่ปราบมันเสร็จเราก็จะเจอบัตรโรงพยาบาล จากนั้นอะไรต่ออะไรต่อก็ต้องไปซัดซอมบี้โรงพยาบาลต่อไงเล่าเอาไป จากแรกๆที่บอสแม่งง่ายด่านนี้แม่งเริ่มแบบเอ๊ะแล้วอะ monster ที่เพิ่มเข้ามาในด่านนี้ก็จะมี ซอมบี้ชุดพยาบาล ตัวเชี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้แดงแล้วกัน ตัวพ่นอ้วกแต่อยู่ในชุดพยาบาล และตัวสุดท้ายสลามสีแดง ท่านผู้ชมจำสิ่งที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปได้หรือไม่
ถัดจากตรงนี้ไปไอ้เจ้าของช่องนี้ก็จะได้รู้ว่านรกจริงๆแม่งเป็นยังไง
บอสด่านนี้ผมลืมแล้วแต่ก่อนมันคือตัวอะไร แต่ปัจจุบันนี้มันคือ Leatherface ก๊อปเกรด A ถ้าผมไม่ซื้อปืนเชี่ยเนี่ยมา ผมว่าตานี้คงไม่ผ่าน ตัวนี้ทั้งความอึดทั้งวิ่งเร็ว เอาไปเลย2กะโหลก ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้ว ทั้งหมดมี9ด่าน ตอนนี้เรากำลังไปสู่ด่านที่5 หลังจากที่เราตรัสรู้แล้วว่าโรงพยาบาลนั้นไม่ใช่ safe zone ของเรา และกว่าเราจะออกจากโรงพยาบาลได้ เราก็ได้พบเฮลิคอปเตอร์บินผ่าน ไอเฮลิคอปเตอร์นี้มันก็พาเราไปที่ safe zone ต่อไป นั่นก็คือสะพานข้ามนั่นเอง โดยด่านนี้เนี่ยจะไม่มี monster ใหม่อะไรเลย แค่ monster ที่เราต้องกำจัดนั้นมีจำนวนมากขึ้นเฉยๆงั้นเรารีบเคลียร์ monster แล้วไปเจอบอสกันเลยดีกว่า one two three let's go และแล้วเราก็ได้เจอบอสที่ตัวแบบเบิ่มๆของมันเนี่ยอาวุธของมันก็คือการขว้างยางใส่เรา ทั้งรูปแบบการโจมตีและความแรงมึงเอาไปเลย3กะโหลกไอ้เปรต และแล้วก็เข้าสู่ด่านที่6ด่านคุกนรกอิมเพลดาว จากที่เราได้หนีหัวซุกหัวซุนมาที่สะพานแต่สะพานเจ้ากรรมดันขาดซะงั้น เฮลิคอปเตอร์ที่คาดว่าช่วยเราได้ก็ดันไปชนที่คุก เราจึงต้องว่ายน้ำข้ามฟากไปที่คุก เดี๋ยวนะ มึงเป็นทหารหรือพระมหาชนกวะเนี่ย ว่ายน้ำข้ามฟากไปคุกเลยเหรอ หลังจากที่เราเข้าคุกมาได้เราก็พบสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งนั่นก็คือ creeper ก๊อปเกรด A ที่มีขาทั้งหมด6ขาและไม่สามารถระเบิดตัวเองได้ตอนนี้นอกจาก creeper แล้วก็ไม่มีมอนอื่นที่น่าสนใจเรารีบไปด่านถัดไปกันเลยดีกว่า
你上！你上！你上！
ในด่านนี้บอสที่เราเจอจะเป็นซอมบี้นักโทษประหารที่ตัวเบิ่มๆวิ่งเร็วชิบหาย และเมื่อเราเข้าใกล้เราก็จะโดนไฟฟ้าจากตัวมันช็อตไปด้วย ตัวนี้บอกเลยว่าทั้งวิ่งเร็ว แถมยิ่งเราเข้าไปใกล้ มันก็ช็อตใส่ฟ้าใส่ เอาไปเลยความยาก 4 กะโหลก หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปหาเฮลิคอปเตอร์ที่มันตก หวังว่าคนขับจะยังรอดชีวิต ซึ่งก็ไม่เป็นผล คนขับเฮลิคอปเตอร์ได้ลาไปโลกหน้าแล้ว เหลือไว้แค่เพียงกระดาษหนึ่งแผ่น ในกระดาษแผ่นนั้นได้เขียนแผนที่ถึง Area 52 ไม่ใช่ 51เลยนะ แต่ว่าก่อนจะถึงที่ Area 52 ต้องผ่านสวนสาธารณะไปก่อน และใช่ครับ เรื่องซอมบี้บุกแม่งเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวด้วย อะไรวะเนี่ย คนสร้างเกมแม่งล่อกาวไปกี่กระป๋องวะเนี่ย แล้วด่านนี้ ถ้าคุณคิดว่าบรรยากาศมันคุ้นๆ แปลกๆ ทำไมมันรู้สึกคุ้นตาจังเลย คุณเห็น monster ตัวแรกคุณจะรู้เลยครับว่ามันเอามาจากเรื่องอะไร ชัดไหมล่ะมึง เรื่องซอมบี้บุกแม่งมี Slender Man มาเกี่ยวข้องด้วย อะไรวะเนี่ย monster นอกนั้นก็จะมีหมีติดเชื้อซอมบี้ Slender Man ขาแมงมุม What the fuck มึงเอาอะไรมารวมกันวะเนี่ย ผมขอตัดภาพไปช่วงสู้บอสเลยแล้วกัน เอา3 2 1ชวบ และใช่ครับ ผมแพ้ แต่โดยอีโก้ที่สูงริบลิ่วของผมทำให้ต้องมาแก้มืออีกครั้งหนึ่ง และผมก็ได้ค้นพบสัจธรรมของเกมเชียนี่ ถ้าหากคุณแพ้ไม่ได้แปลว่าคุณนั้นอ่อนแอ แต่คุณแค่เติมไม่พอ ฉะนั้น คุณก็แค่ลดระดับความยาก Easy สำหรับตัวนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ จริงๆ จริงๆ และเราก็จะมาอยู่ที่ด่านที่ 8 Area 52 แล้วเราก็เดินทางตามแผนที่ที่เราเก็บมาได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ และเราก็จะได้ค้นพบกับที่ Area 52 ที่ว่ากันว่าเป็นพื้นที่วิจัยมนุษย์ต่างดาว สิ่งเหนือธรรมชาติจากนอกโลก และมันจะเกี่ยวข้องกับซอมบี้ยังไง เรามาชมกัน โดย monster ที่เราเจอเนี่ยจะเป็น monster ปกติ ที่เรามักจะพบไปด่านก่อนๆ แต่ว่าแค่เปลี่ยนสี แล้วเราก็จะเจอซอมบี้ แต่ซอมบี้นี้จะเป็นซอมบี้ของชุดนักวิจัย หรือว่าที่มาของเหล่าซอมบี้พวกนี้จะมาจากการวิจัยการค้นคว้าหามนุษย์ต่างดาวของ Area 52 และมนุษย์ต่างดาวด่านนี้ก็ถือว่าน่ารำคาญพอสมควรเลยแหละ ไม่ใช่นะ มันมีตัวที่ไม่มีปืนกับมีตัวมีปืน ซึ่งตัวมีปืนแม่งยิงก็ไม่ได้แรงหรอก แต่มันน่ารำคาญ อันนี้เป็นโหมด Easy มันก็เลยไม่ได้น่ารำคาญอะไรมาก แต่ถ้าเป็นโหมด Hard ก็นัดเดียวหายเป็นข้อ เราขอตัดภาพไปที่บอสกันเลยดีกว่า โดยบอสของด่านนี้เนี่ยจะเป็นบอสมนุษย์ต่างดาวที่จะมีลูกกระจอกตามติดมา2ตัว เป็นมนุษย์ต่างดาวที่หัวโตโต ความน่ารำคาญของบอสตัวนี้เนี่ยถือว่าเข้าขั้นวิกฤตคือสภาพถ้าผมอยู่โหมดยากจะขนาดไหนวะเนี่ย นี่ขนาดโหมดง่ายนะ โหมดง่ายผมยังโดนยิงเลย สำหรับความยากและความน่ารำคาญผมให้มันเลย5กะโหลก ต่อมาก็ด่านสุดท้ายแล้วสินะ ด่านนี้คือด่านสคูลหรือโรงเรียน โดยเราก็ได้พบกับนักวิทยาศาสตร์ในยาน โดยนักวิทยาศาสตร์ก็จะให้แผนที่กับเราเกี่ยวกับประตูมิติที่เปิดอยู่ ตามที่ผมสันนิษฐานเนี่ย ประตูมิติจะเชื่อมกับมิติอื่นๆ ทำให้เผ่าพันธุ์อื่นๆมารุกรานเมืองมนุษย์ โดยที่ผมสันนิษฐานมามี3 choice ก็คือ มนุษย์เราได้ติดเชื้อโรคจากประตูมิติ กับอีกข้อหนึ่งก็คือเอเลี่ยนได้ข้ามมิติมาทำอะไรบางอย่างกับมนุษย์ จนมนุษย์ได้กลายพันธุ์เป็นซอมบี้ และข้อสุดท้ายง่ายๆเลย ซอมบี้หลุดจากประตูมิติมากัดเราทำให้ติดเชื้อซอมบี้กันเป็นแถบๆเหมือนโดมิโน ซึ่งในด่านนี้เนี่ยจะมีตัวใหม่ทั้งหมด2ตัวก็คือตัวนักเรียนสีชมพูกับพรีนักกล้ามนี่พรีนักกล้ามมาละ ส่วนในเด็กสีชมพูนี่ผมไปอ่านในวิกิมา มันบอกว่ามันเป็นตัวนักเรียนที่ไม่มีหน้าแล้วก็ตัวสีชมพู บนตัวจะมีบาดแผลฉกรรจ์แล้วก็จะมีเลือดไหลซิบๆออกมา ซึ่งพอเรารู้จักมันแล้ว เราก็ไปหาบอสกันเลยดีกว่า โดยบอสที่เราจะเจอคราวนี้นะครับจะเป็นซอมบี้ขี่แมงมุม แล้วก็จะมีลูกกระจอกตัวพ่นอ้วก2ตัว เคยเล่นในโหมดยากเนี่ยผมแป๊บๆผมตายนะ เพราะว่ามันยิงแรงมากเนี่ยดูดิ แต่เอาจริงๆผมว่ามันไม่ได้ยากมากขนาดนั้นเท่า Slender Man เพราะว่าตัวนี้มันก็แค่ขี่แมงมุมไม้เฉย ไม่ได้วับวิบวับเหมือน Slender Man โดยคะแนนความยากเนี่ยผมขอให้4คะแนนละกันเป็นรองมนุษย์ต่างดาว หลังจากที่เราเคลียร์โรงเรียนสำเร็จ เราก็จะไปถล่มทั่วมิติ และทำให้มิติของเรากลับมาสงบสุขให้จงได้ และนี่แหละครับก็คือเนื้อเรื่องของ chapter ที่ 1 ท่านผู้ชมมีเกมวัยเด็กที่เล่นเนื้อเรื่องแล้วไม่เข้าใจเนื้อหาของมันบ้างไหมครับ โดยเกมนี้ผมขอบอกไว้เลยว่าเหมือนจะเข้าใจ แต่แม่งโคตรไม่เข้าใจเลยแม่งออกทะเลไปไกลเลยอ่ะ หากทุกคนดูคลิปนี้จบก็ขอให้อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้สควิตเซนเซก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ